อันนี้เราพูดถึงว่ามียุคของพี่เป็นจดหมายแต่ยุคของผมเนี่ยเป็นโทรศัพท์บ้าน
ก็ ใช่ ใช่ แบบบางทีโทรไปพ่อเขารับ
บ้านกิติมานันต้องการพูดกับใคร
Game over.
ชอบใช้ไอ้รุ่นหนึ่งสามสามหนึ่งศูนย์คือไม่ไซส์มันกำลังดีทนชิบหายพี่ที่ผมซื้อแล้วผมชอบเพราะอะไรวะ
เออ
มันมีเกมงู
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
มาวันนี้ เราจะมาคุยเรื่องจากค้างคราวที่แล้วนะเกี่ยวจะติดต่อจากแฟชั่นมาใช่ไหมเฮ้ยไอ้อ้วนมึงทำเฮี้ยทำเฮี้ยอะไรเนี่ย
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวที่ขอกินน้ำเขียวก่อน
เฮี้ยเนี่ยฟังงูเนี่ย
ชื่นใจ
คราวที่แล้วเราคุยเรื่องแฟชั่นค้างเอาไว้แล้วกูบอกว่าตอนแต่งตัวเนี่ยแฟชั่นคือเราเน้นไปทำอะไรวะเน้นไปจีบสาวไปจีบหญิง
ถูกถูกถูก ไปจีบหญิงอืมอืม
ใช่ไหมแต่สมัยก่อนเนี่ยเฮ้ยมันไม่มีพวกเครื่องมืออุปกรณ์เหมือนสมาร์ทโฟนสมัยนี้นะ
เข้าใจได้เข้าใจได้
คือนัดเวลากันโอเคอาจจะไม่ต้องตรงเป๊ะใช่ไหมไปถึงตรงนั้นตรงนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวเจอกันหน้าร้านอะไรก็โทรหากันได้เวลามึงจีบหญิงมึงทำไงมึงเคยเขียนจดหมายไหม
อืม โอ้ยจดหมายไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้ นี่อย่างพี่พี่จีบสมัยนั้นต้องทำอย่างนี้เลย
โหพี่เอ้ย
จริงๆเขียนจดหมายเลย
พี่แม่งมุ่งว่ะ
ตอนเอางี้ขนาดตอนที่ไปเรียนที่ออสเตรเลียนะ
มุ่ง อืม
เหมือนกันก็ใช้เป็นแค่ airmail โอ้โหแล้วทุกวันเลยนะเว้ยเวลาเราเขียนไปหาเขาใช่ไหม เราก็ไม่รู้มันจะถึงเมื่อไหร่แต่น่าจะหลายอาทิตย์อาจจะเป็นเดือนด้วยซ้ำนะสมัยนั้นน่ะ
คำว่าเมลนี่คือต้องให้รู้ก่อนว่ามันคือจดหมายนะ
ใช่ ก็เป็นจดหมายเป็นซองที่เขาใส่กระดาษเขียนมานี่แหละ
คือไม่ใช่ปัจจุบันปัจจุบันคำว่าเมลเราจะพูดย่อๆมันคืออีเมลถูกป่ะแต่ไม่ใช่ปัจจุบัน
อ่าอันนี้อันนี้เป็นคือจดหมายเลยแล้วเราก็จะไปเฝ้าเวลากลับมาเราก็มาคอยดูตรงไอ้
อืม
mailbox เราอะไอ้กล่องจดหมายเฮ้ยต้องมีจดหมายมาโอ้โหโคตรดีใจเลย
อ่า มันต้องลุ้นมันต้องรอคือมันต้องใจเย็น
อ่า ใช่
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าคำตอบนี่มันจะใช่หรือไม่ใช่ด้วยนะ
เขาจะตอบหรือเปล่าอ่าแล้วก็
อันนี้เราพูดถึงว่ามียุคของพี่เป็นจดหมายแต่ยุคของผมเนี่ยเป็นโทรศัพท์บ้าน
ใช่ใช่ แบบบางทีโทรไปพ่อเขารับ
บ้านกิติมานันต้องการพูดกับใคร
Game over.
เออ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 แบบนั้นน่ะ
อันนี้มันคือมันมันมันคือช่วงแห่งการสื่อสารที่เป็นแบบค่อยๆพัฒนาขึ้นไป
เออ อ่า
อันนี้เราไต่มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
ใช่
เราสื่อสารกันด้วยข้อความทางการเขียนในกระดาษ
อ่าใช่ใช่
นะครับแล้วก็ของผมเนี่ยก็จะเป็นยุคที่แบบว่าแลกเหรียญไปโทรในตู้สาธารณะ
อืมในหมู่บ้านองค์การเขาจะมาเขาเรียกมาวางตู้โทรศัพท์นะ
อืม
ซอยเว้นซอยซอยเว้นซอยกูก็ต้องขี่จักรยานบี เอ็ม เอ็กซ์แล้วไปดูตามซอย <laughs> พอบางทีดูจากหน้าซอยตู้มันอยู่ตรงกลาง
อ่า
เห็นแล้วไอ้นี่แม่งนั่งโทรอยู่ตู้นี้ไม่ว่างกูก็ต้องไล่ไปตู้อื่นตู้อื่น
คือ พี่ก็ต้องการใช้เหมือนกัน
ใช่ ใช่แล้วไอ้พวกนั้นก็ในวัยรุ่นในบ้านมันก็ใช้อยู่ที่ว่าใครไปยึดตู้ได้ก่อนพอผ่านยุคโทรศัพท์มาเอามาข้ามมาเลยดีกว่าจะเป็นเพจเจอร์
ถ้าอันแรกเลยคือ Packlink ยังไม่เป็นข้อความเป็นเฉพาะเบอร์
อ่า
ตัวจะไม่ใหญ่มาก หมายถึงเครื่องเนี่ยเครื่องจะเท่าประมาณบัตรเครดิตบัตรหนึ่งแล้วก็หน้าจอมันจะแบบเล็กๆ
เออเออเออใช่ แล้วตอนนั้นนะ
มีบรรทัดเดียวแล้วก็เป็นตัวเลข
ใครมีแล้วเหน็บเอวไว้เนี่ยโอ้โหสมัยนั้นนี่โคตรเท่แล้วแล้วเวลามีเสียงเรียกมานะโอ้โห
มี ต้องมี
ก็ไปหาตู้โทรศัพท์สาธารณะเพื่อจะโทรกลับ
ใช่ใช่ก็ต้องไปใช้ตู้อยู่ดี
ใช่ต้องไปใช้ตู้อยู่ดี
ผมมีเรื่องเล่าเหมือนกันเว้ยไอ้เรื่อง Packlink เนี่ย คือมันมีรุ่นพี่ผม
อืม
เวลาเขาจะฝากให้ติดต่องานหรือว่าให้ผมอะไรกับ Packlink เครื่องของเขาเนี่ยเขาจะให้ผมเป็นคนโทรไปที่ศูนย์ศูนย์แล้วก็บอกว่าจะจะให้ทำอะไร
อ่า
ทีนี้ความสนุกของมันก็คือทำไมช่วงหลังพี่ไม่โทรไปเองวะ พี่ต้องให้ผมโทรตลอด
อ่า
มึงจะให้กูโทรได้ไงวะ
อ่า
กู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 โทรไปแล้ว แม่งก็กดไปหาใครก็ไม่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 รู้
<laughs> ติดอ่าง
แม่งเอ้ย
จากยุคนั้นที่เป็นตัวเลขก็เริ่มเป็นข้อความแล้ว
มันจะเป็นข้อความแบบภาษาอังกฤษบรรทัดเดียวก่อน
ใช่เขาเรียกว่า short message
อ่า
อ่านะตอนนั้นก็ถือว่าเฮ้ยโอเคละ
เออ
โทรกลับคนนี้ด้วยอันบางทีอาจจะไม่ต้องเป็นเลขละแค่บอกว่าโทรกลับแล้วก็รู้แล้วคนนั้น
จ้า อ่า call back
เบอร์อะไรโทรกลับบริษัทอ่าโทรกลับคนนี้คนนั้นอ่า
แล้วก็ไปอ่าเป็น number หรืออะไรก็ว่าอ่า
จากนั้นมาก็จะเริ่มมาเป็นข้อความภาษาไทย
อ่า ข้อความภาษาไทย
แล้วก็จะส่งได้เยอะขึ้น
น่าเริ่มมีสองบรรทัด
เอาละ ไอตอนนี้ละมึงเอ้ยมันชิบหาย มันเหมือนเป็นการสื่อสารน่ะฝากคนหนึ่งไปบอกอีกคนหนึ่งนึกออกปะ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่แพ็คลิงก์สวัสดีค่ะ ขอทราบหมายเลขค่ะ
อ่าฝากข้อความได้เลยค่ะนะโอเปอเรเตอร์เขาจะรับนะ ฝัน <laughs> ฝันดีนะครับอ่าอะไรเงี้ย เหมือนบอกเขาเลยอ่ะจริงๆเราฝากบอกเพื่อไปให้อีกคนหนึ่งเข้าใจป่ะคนที่เราจะสื่อสารด้วยกูอยากจะเจอนะครับใครที่เป็นเคยเป็นโอเปอเรเตอร์ให้กับเนี่ยพวกเพจเจอร์แบบเนี้ย
อืมอืม เออผมว่าเขาน่าจะมีเรื่องสนุกสนุกหรือว่ามีคำประหลาดประหลาดทีนี้พอหลังจากเพจเจอร์แล้วเป็นอะไรต่อ
เออใครที่เคยมีประสบการณ์ใครเคย น่าจะเป็นมือถือละ รู้สึกจะเป็นถ้าจำไม่ผิดเป็น hotline Ericsson หรืออะไรนี้นะแล้วสมัยนั้นเนี่ยโทรเข้าโทรออกเสียเงินนะแล้วก็มาจะเป็นรู้สึกจะเป็นโมโตโรล่าที่มาเป็นรุ่นเขาเรียกกระดูกกระดูกหมา
อ่า อ่า
ที่เขาเรียกกันนะ
โทรศัพท์ที่ผมอยากได้แต่มันแพงมากมันจะมีสองยี่ห้อในยุคนั้นโทรศัพท์มือถือนะครับโนเกียเก้าร้อยคืออันละแสนอะ
อืมอืม อ่าใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งยี่ห้อแดนคอลซึ่งเป็นทรงไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
อ๋อแดนคออ่าอ่าโอ้ตอนนั้นตอนนั้นมีเยอะมากสมัยนั้นนี่ก็คืออะไรอ่ะโทรเข้าโทรออกอย่างเดียว
อืม
พอมายุคหลังก็เป็นส่ง message ได้ส่งข้อความได้
อืม
ส่งข้อความได้เริ่มมาเลยนะเอ่อมีเล่นเกม
อ่าฟังวิทยุ
เอออะไรแบบนั้นอ่ะก็มันก็เริ่มพัฒนาใส่
เออ
feature เข้ามาเพิ่มมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วเคยมีแบบนี้นะเรียก blind date อ่ะ
อ่า
หมายถึงว่าเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาให้เราจีบคนนี้โทรคุยกันนะจีบกันจนแบบว่าเป็นแฟนกันแล้วนะจนมาเจอที่มาบุญครองอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ทำไมต้องมาบุญครองวะ
ยังจำยังยังจำความรู้สึกได้โอ้ตอนนั้นมีอะไรอ่ะ
ก็มีสยามสยามอีกอีกอย่างหนึ่งพี่สมัยก่อนเวลาจะสื่อสารสมมุติว่าในกรณีอ่าจะจีบผู้หญิงอย่างเงี้ยมันก็มีอีกกรณีหนึ่งพี่ความบันเทิง
อืม
มีไม่กี่อย่างเช่นอาจจะแก๊งเที่ยวคืนแก๊งเที่ยวคืนผมฟังวิทยุ แล้วผมก็คิดว่าวิทยุคลื่นนี้ดังผมก็จะโทรไปขอเพลง
อืม
ข้าพเจ้าอยากจะขอเพลงสักเพลงหนึ่ง ข้าพเจ้าอยากมอบให้คนซ่อนหน้าต่างหัวแข็ง
เออแล้วก็นั่นแหละก็มายุคที่โมโตโรล่าใช่ไหมแล้วทีหลังมาคู่แข่ง
อืม
ตลอดกาลก็คือโนเกียซัมซุงอะไรพวกนี้ยังไม่มาเลย
อ่า
อ่าแล้วก็จะเป็นเนี่ยสองเบอร์ใหญ่ๆโมโตกับโนเกียโนเกียก็จะเป็นอะไรนะแปดแปดห้าศูนย์อ่าแปดแปดห้าศูนย์ก็จะมีแบบสไลด์ลงมาได้
เออ ผมเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อไอ้โทรศัพท์โนเกียซีรีส์แปดหรอก
อ่า
ไอ้แปดสองห้าศูนย์แปดแปดอะไร
อ่า
ผมอะชอบใช้ไอ้รุ่นหนึ่งสามสามหนึ่งศูนย์คือแม่งไซส์มันกำลังดีทนชิบหายพี่ปัจจุบันไอ้สินค้าเหล่านี้ที่มันหมดยุคไปแล้วเนี่ย
อ่า
เขาผลิตในรูปแบบเดิมกลับมาอีกเว้ยพี่
อ๋อเป็นงาน reproduction
ใช่
เฮ้ยพี่เนี่ยมันขึ้น orange พี่
เฮ้ย สัญญาณขึ้นว่ะ
มันขึ้น orange แต่กี้มันขึ้น true เสร็จปุ๊บมันเปลี่ยนเป็น orange นะครับ
ที่ผมซื้อผมชอบเพราะอะไรวะ
อ่า
มันมีเกมงู
อ๋อ
พี่เคยเล่นว่างูตึ๊ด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 แล้วหางมันจะยาวขึ้นยาวขึ้นแต่อย่างอื่นเสือกไม่ยาวอะงูผม
โอ้ยเหี้ยใครไม่เคยเล่น อ่า ไอ้เหี้ย
แต่หางไอ้งูในเกมยาวขึ้นยาว
ของ ของมึงเรียกหนอนไม้ไผ่
ที่ให้เกียรติเพราะเป็นรุ่นพี่นะเนี่ย เอางูงัดกันเลยไหม
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ท่านโทษนะครับถ้าจำชื่อรุ่นผิดก็ขออภัยด้วยเพราะมันนานมามากแล้ว
ไม่เป็นไรคือ
แล้วก็ StarTAC ถ้าเป็นโมโตโรล่าต้องเป็น StarTAC
อ่ามี StarTAC MicroTAC DynaTAC เข้าผับนะ ปุ๊บนั่งเปิดโต๊ะปุ๊บทุกคนแม่งเอามาตั้งบนโต๊ะกันสี่ห้าอันอันหนึ่งแม่งจะเท่าขวดไอ้นี่อยู่แล้ว
อ่า <laughs> ถูกต้องแต่สมัยนั้นมี
กูไม่รู้ว่ามึงจะอวดทำเหี้ยอะไรกันอันเบ้อเร่อเบ้อร่า
เอ้าสมัยนั้นไม่ได้สมัยมันถือว่าเท่มากนะ
เสายาวก็ไปโมออกเอาเสาสั้นใส่
ใช่ใช่แล้วเสามีไฟ
เออมี
อ่าขายอันละร้อยกูจำได้เลยยุคนั้นนะคนรวยจากขายอุปกรณ์โทรศัพท์หรือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย เยอะมากอันนี้เราย้อนไปจะไปรุ่นรุ่นอนาล็อกอยู่อ่าประมาณนั้นพอต่อไปก็จะเป็นยุค
เออเออเราย้อนไปอยู่ เออโหผมว่าแม่งคลาสสิก
เอ ไอ แล้วถามมันอะไรปุ๊บมันตอบมามาเป็นเสียง
แก๊งแอปเปิลชื่ออะไรนะซิริ
อ่าใช่
ซิริพ่องพ่องพ่องตายยัง <laughs> ซิริ
หลายๆบริษัทก็คงมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่มัน beyond ไปแล้วแต่เขาอาจจะยังไม่
อืม
launch ออกมาเพราะว่าต้องรอจังหวะรอ timing เขาต้องทำ research มาเยอะแยะมากมายนะฉะนั้นแล้วยุคนี้มันกลายเป็นว่าเทคโนโลยีก็มา disrupt ในหลายๆธุรกิจเดี๋ยวนี้ร้านหนังสือก็แทบจะไม่มีแล้ว
เหลือน้อยมากพี่
เหลือน้อยมากมีก็เหลือน้อยมากเคนั้นหนังสือเก่าอาจจะยังมีขายและดีไม่ดีจะมีมูลค่าเพิ่มด้วยมันคือความคลาสสิกที่มันจะหาไม่ได้แล้ว
ถูก อะไรก็ตามที่มันเป็นเป็นเรื่องของในความทรงจำสมัยอดีตผมว่ามันมีความสุขเสมอแหละ
อืมอืม
คือผมมาเห็นสมัยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราอยู่เวลาเราอยู่พอเราเจอกันปุ๊บอะไม่ว่าจะนัดหมายกันเนี่ยพอเจอกันปุ๊บเราจะคุยเล่นกันเฮฮากัน
อืมอืม อืม
แต่เปรียบเทียบกับปัจจุบันเนี่ยผมเสียดายอย่างหนึ่งปัจจุบันเนี่ยเราอยู่กับไอ้เครื่องมือสื่อสารอันเนี้ยมากจนเราลืมสื่อสารกับคนรอบตัวไป
ก็จริงก็จริงอันนี้ก็คือข้อเสียคือทุกสิ่งอย่างอ่ะก็เหมือนหลักศาสนาพุทธอะนะสายกลาง
โอ้ลากไปศาสนาพุทธ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้พูดสั้นๆคือสายกลาง
กูทำตัวไม่ถูกกันเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยคนอย่างกูอ่ะวัดก็เข้าเหล้าก็แดกเว้ยเออ
เอออันนี้ดี
เออก็คือเสพอย่างพอดีพอดีนะถือว่าโอเคละเราใช้แต่เข้าใจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันอยู่บนสมาร์ทโฟนหมดแล้ว
อืม อืม
เรื่องงงเรื่องงาน นัดประชุม
อืม
อะไรต่างๆมันอยู่ในนี้หมดทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ใช้อย่างพอดีแล้วก็ให้มันดูตามกาลเทศะ
ถูกต้อง
ถูกไหมมึงไปอยู่งานศพไอ้เหี้ยมึงก็คงจะให้เกียรติเจ้าภาพป่าวะไม่ใช่ใช่ไหมเขาสวดอยู่มึงมานั่งไถหรือถ้ามึงมีเรื่องด่วนจริงๆก็โอเคอาจจะต้องเดินออกไปข้างนอกแล้วไปดูอะไรประมาณนั้น
อ่าขยับออกไปหรือบางที่มึงไม่ควรหยิบขึ้นมามึงก็ไม่ควรหยิบ
ใช่ในโรงหนังอย่างเงี้ย
อืม
มึงต้องพร้อมแล้วที่จะดูหนังแต่มันก็ดีนะอย่างสมมติเรานั่งอยู่บนรถเมล์นะรถสาธารณะอะไรต่างๆบางทีนั่งอยู่คนเดียวถูกปะล่ะเราไม่ได้ไปอยู่กับใครอะไรเงี้ยก็อ่ะโอเคเปิดหนังเว้ยเดี๋ยวนี้มันมีหนังดู มี YouTube มีอะไรอ่ะ Netflix
อ่า
อ่าดูได้ก็บางทีก็เพลินดีมันทำให้เราก็โอเคละหรืออาจจะหาความรู้ถ้าไม่ได้ดูหนังอะไรอย่างนี้นะแต่พูดถึงเรื่องหนังเว้ยเออ
อืม ไอ จะพูดเหมือนกัน
ยุคนั้นนี่ถือว่าหนังเรื่องไหนเนี่ยได้เงินล้านเนี่ยโอ้โห หนังไทยนะไม่ถึงหนังไทยนะถือว่าสุดยอดละ
ความเป็นหนังสมัยก่อนมันต้องกระบวนการดูอะไรยังไงเขาว่าเออเออหรืออะไรยังไง
ยังไงตั๋วราคาเท่าไหร่ ซื้อยังไงนะ
เออ
ที่สำคัญนะเดี๋ยว อี พี หน้าเราพูดถึงเรื่องหนังเรื่องภาพยนตร์นี่แหละ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะเชิญแขกรับเชิญมาเป็นนักแสดงสมทบที่เล่นหนังเยอะมากเห็นหน้าเขาจำได้
อ่าเฮ้ยอันนี้ดี
อ่า ล่าสุดก็เพิ่งมีผลงาน
อันนี้ดี
หนังฟอร์มใหญ่ไปแต่อาจจะคนละยุคกับพี่แหละแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดอ่ะก็จะได้มารู้ว่าในยุคพี่เป็นแบบนี้ยุคนี้เป็นแบบไหนก็มาเล่าสู่กันฟังเป็นเชื่อมต่อระหว่างยุคของ
เออ ของเออยุค
คนใน แปดสิบ เก้าสิบมาถึงปัจจุบันประมาณนั้นอ่ะ
ไล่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 มาเฮ้ยสนุกสนุกถ้ามีแขกอย่างเงี้ยสนุกแน่นอน
โอเค อ่ะโอเคครับแล้วเจอกันใน อี พี หน้ากับรายการ
เล่าเข้าปาก
เล่าเข้าปาก ไป
ไป